เราจะสตาร์ทให้เครื่องยนต์ติดได้ก็ต่อเมื่อเท้าขวาเหยียบแป้นเบรกเอาเท้าขวาเหยียบแป้นเหยียบไปนะเหยียบแป้นเบรกไปโอเคเท้าขวาขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ประมาณนั้นเหยียบลงไปสักประมาณ 80% ไม่ต้องไปเหยียบจนสุดถ้าเหยียบไปสุดเกินไปจะเมื่อยโอเคเหยียบลงไปครับ โอเคนะแล้วก็ กดปุ่ม push start กดเลยครับกดแล้วปล่อยทันทีนะปุ๊บปล่อยเลย เครื่องยนต์ติดแล้ว ติดไหม
ติดค่ะ
เรารู้ได้อย่างไรว่าเครื่องยนต์ติดนี่เห็นไหมเข็มทางด้านซ้ายเห็นไหม ชี้มาประมาณหมายเลขอะไร1นั่นแสดงว่าเครื่องยนต์ติดแล้ว
ค่ะ
กด ตัวนี้ปุ่มตัวนี้ on off ปุ๊บปล่อยนี้ออกมา พอกดตรงนี้ปุ๊บจะเห็นว่า ในเรื่องของตัวควบคุมต่างๆเนี่ยจะขึ้นมาให้เราเลย
ค่ะ
ตัวนี้นะครับจะใช้วิธีการหมุนโอเคน้องพิมพ์ลองมือจับตัวนี้แล้วหมุนครับหมุนนี่คือเพิ่มอะไรครับเพิ่มความแรงเพิ่มความแรงของพัดลมถ้าหมุนมาทางด้านซ้าย
แอร์
จะเป็นการลดใช่ไหม
ค่ะ
ลด เนี่ยจะเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ของอะไรพัดลมได้ AC A ทับ C ก็คือตั้งในระบบของ control อัตโนมัติอยู่ในสภาวะอะไร on พอเรากดปุ๊บหลังจากที่เราสตาร์ทรถแล้วกดปุ๊บ ทุกอย่างขึ้นมาให้เราหมดเลย
ค่ะ
ปุ่มตัวนี้นะ น้องพิมพ์จะเห็นว่าไฟสีเหลืองจะขึ้น
ค่ะ
สวิตช์ ตรงนี้จะทำหน้าที่ ให้ อากาศหมุนเวียนอยู่ภายในรถ น้องพิมพ์กดสวิตช์ตัวนี้ไปหนึ่งครั้งครับ ปล่อย อันนี้ อากาศจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาได้แล้ว
ค่ะ
เข้ามาตรงไหนอากาศจากข้างนอกคือถ้าเรามองกระจกบังลมบานใหญ่เนี่ยนะ ที่อยู่ด้านนอกนะ
ค่ะ
นอก ตัวรถเราอะนะจะมีแผงสีดำที่อยู่ข้างหน้าตรงใกล้ๆกับ ก้านปัดน้ำฝนอันนั้นล่ะ
ค่ะ
เหมือนกับช่องลมที่รับอากาศข้างนอกเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ออกมาที่ช่องแอร์ตรงนี้
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเราขับในเมืองทำยังไงครับ กดซ้ำอีกทีนึง ให้อากาศหมุนอยู่ภายในไหนครับ ภายในรถ โอเคนะ
ค่ะ
ต่อมา ก็คือตัวนี้ เห็นไหม
ค่ะ
กรอบสี่เหลี่ยมสีขาวนะครับด้านในจะมีสัญลักษณ์ลูกศรชี้เข้าตัว นั่นหมายความว่า แอร์หรืออากาศที่ออกมาจากช่องลมตรงนี้
ค่ะ
เข้าตัวได้อย่างเดียว
ค่ะ
แต่ถ้า เราหมุน ปุ๊บ อากาศหรือแอร์เนี่ยครึ่งหนึ่งจะลงมาที่เท้าสังเกตเลยเท้าเราจะเย็นๆครึ่งหนึ่งจะลงที่เท้าอีกครึ่งหนึ่งเข้าอะไร
ค่ะใช่
เข้าตัว
ค่ะ
บางคนนะ
ค่ะ
รถไม่ค่อยมีเวลาทำความสะอาด ฝุ่นที่พื้นเนี่ยเต็มเลย
ค่ะ
เต็มเลยนะ แล้วเรา ปรับสวิตช์มาที่ฟังก์ชันตรงนี้ ฝุ่นที่พื้นเนี่ย ก็จะฟุ้งขึ้นมา
ค่ะ
เราจะหายใจเอาฝุ่นไปอย่างนี้ไม่ค่อยดี
อ๋อค่ะ
จะใช้ ฟังก์ชันตรงนี้ สัญลักษณ์แบบนี้ก็ต่อเมื่อ พื้นข้างล่างสะอาด
ค่ะ
และอ่ะเราหมุนไปทางด้านขวาอีกทีนึง อันนี้นะ
ค่ะ
ลมหรือ <laughs> ความแรงทั้งหมดนะที่ออกมาจาก แทนที่จะออกจากช่องนี้นะลงไปที่เท้า 100% เลย
อ๋อค่ะ
ลงไปที่พื้น 100% เลยเนี่ยโอ้โหนี่ก็ฝุ่นฟุ้งมาแรงเลยโอ้แล้วยิ่งถ้าเปิดนี่เลย โอ้โหลงมาที่พื้นแรงไหมเนี่ยโอ้โหแรงเลย
ตัวข้างบนไม่มีแล้ว
ที่ตัวไม่มีแล้วถูกต้องเพราะเราเลือกอะไรลงพื้นอย่างเดียวแล้วยิ่งเป่า ให้พัดลมแรงขึ้นก็จะยิ่งฟุ้งขึ้นมามากเลย
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเห็นว่าฝุ่นที่พื้นเยอะไม่เอา
ค่ะ
นะครับเอาอะไรย้อนกลับมาอะไร
หนึ่ง
เข้าตัวอย่างเดียว
เข้าตัวอย่างเดียว
โอเคแล้วต่อมานะสวิตช์ต่อมาคือตัวนี้ คืออะไร ลงเท้าครึ่งหนึ่งไล่ฝ้าข้างหน้า อีกครึ่งหนึ่งเพราะว่าบางทีเนี่ยฝ้าเนี่ย
ค่ะ
นะครับมาจับที่กระจกหน้ารถ
ค่ะ
ทำให้มองข้างหน้าไม่ค่อยเห็นอันนี้คือฝ้าที่จับนะ
ค่ะ
ครับมาจับอยู่ด้านในนะไม่ใช่ด้านนอกถ้าด้านนอกน้ำฝนเกาะน้ำค้างเกาะอยู่ที่กระจกด้านนอกเรา ใช้ ก้านตัวนี้ นะครับ
ค่ะ
ควบคุมให้ อะไรรู้ไหมใบปัดน้ำฝนเนี่ยปัดขึ้นปัดลงอ่ะ ไล่น้ำฝนไล่หมอกน้ำค้างได้แต่ถ้าอยู่ด้านใน
ค่ะ
ถ้าฝ้าอยู่ด้านในเราก็ต้องหมุนมาตรงนี้ นะครับอันนี้ก็คือลงเท้าครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
แล้วอะไร อีกครึ่งหนึ่งก็คือไล่ฝ้านะครับเนี่ยจะสังเกตน้องพิมพ์ลองสังเกตเอามือไปอังข้างหน้าดูสิ เห็นไหมอังดูสิเห็นไหมมีลมออกมาไหม
ค่ะ มันจะมีลมออกมาใช่
นี่ก็คือไล่ฝ้าที่ติดอยู่ที่กระจกหน้ารถ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ถ้าเราอยากที่จะให้ไล่ฝ้า ทั้งหมด 100% เลยนะน้องพิมพ์ต้องกดสวิตช์ตัวนี้เอากดครับ
ค่ะ
นี่ลองดูสิ แรงไหมข้างหน้า
โอ้ค่ะ
นี่คืออะไร
แต่ฝ้า
ไล่ฝ้า 100% เลยไล่ฝ้า 100% เลยโอเค
ค่ะ
ถ้าไม่มีฝ้าแล้วก็กดไปซ้ำไปอีกทีหนึ่งคือปิด แล้วก็ย้อนกลับไปที่เข้าตัว
เข้าตัวอย่างเดียว
เข้าตัวโอเคนะส่วนอันนี้ก็คือ ไล่ฝ้าที่อยู่ด้านหลังเนี่ยโอเคกดลงครับ
ค่ะ
แล้วก็หันไปมองข้างหลังนี่ เห็นไหมเห็นกระจกด้านหลังไหมจะมีเส้นลวดอยู่
เห็นค่ะ
ยาวๆจากซ้ายไปขวา
ค่ะ
เส้นลวดเนี่ยครูจะเรียกว่าเป็นคลื่นความร้อนแล้วกัน ถ้าเรากดสวิตช์ตัวนี้นะนี่ตัวนี้
ค่ะ
นี่คือหลังเรียไปว่าหลัง
ค่ะ
น้ำฝนที่เกาะอยู่ นะครับ
ค่ะ
น้ำค้างที่เกาะอยู่ก็จะระเหยไป เราก็สามารถที่จะมองกระจกเนี่ยมองไปทางด้านหลังได้อย่างชัดเจนไม่มีน้ำฝนเกาะไม่มี
ค่ะ
หมอกนะครับหรือน้ำค้างมันเกาะนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ใช้แล้ว
ก็ปิด
ฝนหยุดตกแล้ว น้ำค้างที่เกาะอยู่ระเหยไปแล้วต้องปิด เพราะถ้าเรายังเปิดอยู่นะ
ค่ะ
ความร้อน จะเกิดสะสมขึ้นมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะกลางวันอากาศร้อนไหม
ร้อน
กลางวันอากาศร้อน แล้วไปบวกกับเปิดสวิตช์ตัวนี้ด้วย
ค่ะ
กระจกยิ่งร้อนใหญ่ไหม อาจจะมีผลทำให้กระจกเราแตกร้าวเสียหายได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใช้งานเราก็อะไร
ค่ะ ปิด
ปิดไปเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วน สวิตช์ตัวนี้ก็คือเพิ่มลดความเร็วโอเคหมุนหมุนมือจับนะหมุนมาทางด้านซ้ายซ้ายนี่ นี่ จะทำให้เย็น ถ้าตัวเลขน้อยลงจะเย็นขึ้นถ้าหมุนไปทางด้านขวา
ค่ะ อ๋อ
หมุนไปขวาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตัวเลขสูงขึ้นก็จะอะไร ร้อนนะครับโอเค
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราอยากจะให้ทำงานอัตโนมัติก็อะไรกดตัวนี้ ปุ๊บ นี่ก็กดอันนี้คือ เขาจะควบคุมความเย็นโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
นะครับ โอเคถ้าเราไม่อยากออโต้เราก็ปิดที่ปิดได้ไหม ปิดไม่ได้ ถ้าจะปิดเราต้องกดตัวนี้แทนตัวนี้ครับหมุนเอาขอโทษทีไม่ได้กดหมุนครับหมุน
อ๋อ ค่ะ
พอหมุนปุ๊บออโต้หายแล้ว โอเคหมุนกลับไปใหม่ลงไปสักเบอร์2เบอร์3ก็ได้โอเคนะนี่คือแผง control ของตรงแผงหน้าปัดคอนโซลนั่นนะ ครับ
ค่ะ